ดูที่นายสมชายกมลเทพเทวินนะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง พร้อมด้วยนายสำเริงชัยเสนผู้อำนวยการสำนักงานบริหารยุทธศาสตร์กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งนายจตุรนต์ภักดีวานิชท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดลำปาง และนายสุรชัยตันสุวรรณนะคะประ